พูดกินอะไร
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยกับ
อย่าเบียนไป
น้องไอด้านะครับ วันนี้ พาน้องไอด้านะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าน้อง ไม่สบายนะครับ ก็พาเดินออกกำลังกายเพื่อจะให้ ร่างกายนะครับอบอุ่นเนาะ น้องยังกินหญ้าไม่เต็มที่เลยนะครับ ยังไม่ กินหญ้าเลยนะครับ กินได้นิดเดียวนะครับ เนี่ยวันนี้ พาเดินออกกำลังกายนะครับน้อง ตอน ตอนเย็นนะครับ ต้องเดินทุกวันนะครับ เพื่อจะให้น้อง ได้ขับถ่ายออกมานะครับ วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ วันนี้ พอเดินออกกำลังกาย เช้าก็ออกครับ เช้าก็สองรอบ เย็นก็สองรอบนะครับ เพื่อจะให้ ร่างกายของน้อง อบอุ่นนะครับ เพราะว่าน้อง ยัง ไม่หายเลยนะครับ ยังไม่หายดีนะครับ ก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามนะครับ ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอดาด้วยนะครับ น้องก็เป็นมา ได้ สามสี่วันแล้วนะครับ การก็ยัง ไม่ดีนะครับแต่ก็ กินหญ้าได้แล้วแต่นิดหน่อยนะครับยังไม่เต็มร้อยนะครับ ต้องพาน้องออก ขยันออกกำลังกายบ่อยๆนะครับเพื่อจะให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ เอ่อขวาจะตั้งหนึ่งที่ เมื่อกี้ก็เดินรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็รอบที่สองนะครับ ก่อนจะ พาน้องไป มัดนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ มีภาพ ไปทางนี้ลูก โอ้ป้าต้อง ลองเรียกหาแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับนี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับสวยงามมากๆเลย กินไหมลูก ไอ้ไอ้จานเนี่ยจานสิ ป้าทองเงินเรียกหาแล้วนะครับนู่นครับป้าทองเงิน ไปทางนี้นี่ เดี๋ยว รดน้ำร้อนก่อน เดี๋ยวต้องอาบน้ำอุ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำอุ่นมา อาบให้น้องก่อน จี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 ตุตุ นั่นแหละที่งั้นนะ กดแล้วปะ
อืม
เออก็ตากก็ตากตากนี่นะ น้ำสมุนไพรนะครับอาบน้ำสมุนไพร
จะอาบน้ำสมุนไพรให้กับน้องไอด้านะคะ เราต้มนะคะ น้ำอุ่นๆนะคะ
โอ้ด่ะ
อาบให้น้องนะคะถึงจะคลายเส้นนะคะ
ไปเกี่ยงตัวเล็กเอา เป็นน้ำสมุนไพรครับนี่
อุ่นๆนะคะ
อุ่นๆนะครับ
อาบให้น้องเนาะ
ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน มันไปต้มต้มน้ำนะครับแต่
อุ่นๆนะคะ
มาผสมกับน้ำเย็นนะครับไปนี่
ท้องป่อง
เวลา เอาเวลาเอานี่
ร้อนไหมด้า
ทิ้งทิ้งไปนี่ ครับเป็นน้ำน้ำสมุนไพรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
อืมไม่จารนัดเด้อ ไม่ขายนะคะ
ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินและน้องไอด้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับอาการของน้องเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็อาบเดินออกกำลังกายเสร็จนะครับก็มาอาบน้ำสมุนไพรนะครับ เป็นน้ำร้อนนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำนะครับน้ำเย็นนะครับเพื่อจะอุ่นๆนะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ มาราดตัวน้องเพื่อจะให้ตัวน้องได้อบอุ่นนะครับ จะไม่ให้ ไม่ให้ตัวน้อง กลัวตัวน้องขาจะแข็งนะครับเราก็ ต้มน้ำร้อนนะครับและน้ำสมุนไพรนะครับไม่มีแต่สมุนไพรเป็นต้นไม้รากไม้อย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ